อันนี้ก็สิเป็นเหตุการณ์ยามมื้อคืนหลังจากกินลาบเป็ดแล้ว ฉันก็ได้มาบอกก้อนแก้วก้อนคำน้อยว่ามื้ออื่นแม่ต้องกลับไปเฮ็ดงานแล้วเด้ออีน้อยๆพอได้ยินจังซั่นหญิงก็เทิงไห้เทิงโศกเทิงน้ำตาไหล ฉันก็เลยได้แต่บอกว่าทุกคนก็มีหน้าที่ลูกหนูก็มีหน้าที่ไปโรงเรียน พ่อกับแม่ก็ต้องมีหน้าที่ทำงานค่ะ แต่ฉันบ่ห้ามเด้ฉันก็บอกว่าร้องออกมาเลยลูก เห็นลูกไห้อีนี่ก็แฮงบ่น้ำตาตื้นก็ไห้นำค่ะนางก็บอกว่าขอให้หนูร้องให้เต็มที่นะคะแม่คืนนี้หนูสัญญาพรุ่งนี้เวลาแม่ไปหนูจะไม่ร้องไห้เลยค่ะเนี่ยหญิงนางก็เก่งบอกคักแต่ว่านางก็มีคำถามถามแบบหน้านิ่งๆนะหญิงนางบอกวางไดหูบ่แม่ทำไมคนเป็นแม่เป็นลูกถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันล่ะทำไมหนูก็ต้องได้อยู่กับคุณปู่คุณย่าโอ้ยละเบิงเป็นคำถามที่ตำหัวใจแม่ตึกและหญิงฉันแกจักสิตอบว่าจังใดแต่ว่าตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้านางก็แข็งแรงและก็แข็งแกร่งอีหลีหญิงนางบ่ฮ้องบ่ไห้เลยเพราะว่าหยังว่าติพ่อแม่ตื่นมาก็พากันจัดแต่งแบ่งบายขนของขึ้นรถนางก็หาวดองดองบ่มีโศกมีเศร้าเลยค่ะตื่นมาฉันก็มาหาอาบน้ำเตรียมของขึ้นรถกวาดเฮียนกวาดซ่านเสร็จแล้วฉันก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเช้าแต่ว่าไก่น่ะฉันหมักไว้แต่ยามมื้อคืนแล้วล่ะแม่ย่าฉันแล้วก็มานึ่งเตรียมไว้แล้วส่วนผักเกษตรนี่ก็เก็บมาแต่มื้อวานนั่นล่ะก็สิมาทำการผัดให้พ่อปู่กินกับข้าวเจ้าผักเกษตรน้ำนี่ก็สิมีแต่ยอดมันได้หญิงแต่ว่ายามผัดออกมาแล้วแข็งบ่คัก <laughs> แต่ว่ามันก็บ่แข็งปานใดดอกพอกรอบๆนี่ล่ะ เอฟ ซี ก็สิตาดีอีกได้บัดนี้น้ำล้างผักเป็นหยังคือทรงมีอีหยังเขียวๆมันสะอาดบ่นั่นอันฉันก็อยากสิบอกว่ามันก็เป็นน้ำล้างผักตะก้อนหนานี่ล่ะแม่ย่าฉันใส่ล้างผักกาดกับบักแตงเว้ารัดกลุ่มอนามัยก่อนให้มีแต่ผู้ตาดีๆอยู่ <laughs> ผัดผักเกษตรน้ำฉันก็สิผัดคือผัดผักบุ้งนั่นล่ะปรุงรสก็ง่ายๆใส่บักพริกใส่กระเทียมตำใส่เจียวให้มันหอมแล้วก็ใส่ผักเกษตรน้ำลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวรสดีค่ะบ่ได้เลยคือผงนัวซิมเบิ่งรสชาติแล้วเข้มใส่น้ำล้างครกลงไปก่อน <laughs> หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยซอสหอยนางรมแล้วก็ปิดแก๊สค่ะแล้วเบิ่งดูนี่อีน้อยๆของเฮายิ้มแย้มแจ่มใสบ่คักบ่แม่นหยังดอกสูแม่ย่าว่าสิพาไปตลาดนัดเพราะว่ามื้อนี้ก็สิมีตลาดเช้าตลาดนัดโนนสะอาดนั่นนะกับข้าวเช้ามื้อนี้ของเฮาก็สิมีหนึ่งไก่ผัดผักเกษตรน้ำแล้วก็อุ่นต้มไก่ที่เหลือมื้อคืนแล้วก็อุ่นลาบเป็ดล่ะค่ะพูดถึงแม่ย่าฉันมื้อนี้ทีมงานแล้วก็ชวนเราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เด้เพราะว่าเขาเจ้ามีเฮียนงานน่ะนะเขาเจ้าก็มาขอมาชวนให้แม่ย่าฉันไปเฮ็ดซอยแต่ว่าแม่ย่าฉันเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราตามไปก็ขอกินข้าวกับลูกก่อนเพราะว่าลูกสิได้กลับไปเฮ็ดงานแล้วนี่แหละหญิงคือความน่ารักของแม่ย่าฉันหลังจากนั้นลูกสาวก้อนแก้วก้อนคำน้อยเพิ่นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวเพื่อสิไปตลาดนัดนำย่าโอ้ยนี่บ่สุดงามเพิ่นน่ะจักแม่นหยังดอกสูลอกจอกแลกแกกจะแม่นมักใส่และนี่คือความอารมณ์ดีนางอาจจะแม่นเก่งคักหญิงแต่ผู้บ่เก่งก็คือไผบัดติคือแม่ค่ะฉันน่ะบ่ได้สนใจหยังเด้เบปากยืนไห้ต่อหน้าพ่อปู่กับแม่ย่าเลยค่ะลูกสาวฉันนางก็ก้มเล่นโทรศัพท์บ่สนใจบ่เหลียวเบิ่งหน้าแม่เด้นางก็บ่กล้าหันขึ้นมาสบตาแม่ดอกเพราะว่าหยังนางย้านนางอดบ่ได้แล้วนางย้านนางไห้น่ะนะหลังจากนั้นก็ออกเดินทางฉันก็นั่งเงียบมาตลอดทางยิ่งก้อนแก้วก้อนคำนางปลอบใจฉันเนาะฉันก็ยิ่งไห้ตื้มแม่หญิงนางก็เลยเบาๆนางก็เลยว่าโอ๊ยกูเงียบดีกว่าสักพักนางก็เลยเสนอนางก็เลยบอกฉันว่าก็ไลฟ์สดกับ เอฟ ซี ติล่ะก็จังสิได้คลายเหงาคลายเครียดหลังจากนั้นก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดแต่ก่อนสิเปิดไลฟ์สดก็ได้กดเบิ่งกล้องอีกก็ยังได้เห็นนางนั่งอยู่หม่องเก่าฉันเห็นจังสั่นฉันก็แฮงเบไห้แม่นางก็เลยบอกว่าเอาเอาฟ้าวฟ้าวไลฟ์สดพอแต่จับโทรศัพท์ขึ้นมาคุยมาไลฟ์สดกับ เอฟ ซี เนาะที่แรกก็คุยเว้านัวหัวม่วนอยู่พอแต่ เอฟ ซี ถามคำถามขึ้นมาแค่นั้นล่ะก้อนแก้วก้อนคำไห้นำเจ้าบ่หรือว่าเจ้าไห้นำก้อนแก้วก้อนคำน้อยบ่พะนะแค่ได้อ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี แค่นั้นล่ะค่ะอีนี่ก็กั้นน้ำตาบ่ไหวเลย ก็แฮงถือก้อนแก้วก้อนคำด่าตืมได้บัดนี้นางก็จนได้จ่มให้ฉันเนาะเอ้าซ้ำนี่ก็ไห้ภาษาเขาถามซ้ำนี่หนึ่งคันสิมาไห้ง่ายบ่น้ำตาตื้นจังซี่น่ะโอ้ยปิดไลฟ์ไปเลยว่าซั่นเพิ่นไห้ให้ฉัน <laughs> ระหว่างทางเนาะหญิงเอ้ยบักก้อนแก้วก้อนคำมันก็มาหยุดจึกอยู่ร้านหยังตีร้านขายไวน์ค่ะนางบอกว่าซื้อไปกินเบิ่งกันนะก็สิรสชาติกลมกล่อมดีแท้พะนะฉันก็เลยบอกว่าโอ้ยฉันกินนำบ่เป็นเด้อแบบนี้ฉันถนัดแต่เหล้าขาว <laughs> หลังจากนั้นก็ย่างกลางจางกลางจางมาโลดว่ามันหยังได้มาเอาเงินสามร้อยกว่าบาทพุ่นน่ะแล้วเบิ่งขวดซ้ำนี่หนึ่งหญิงซื้อเหล้าขาวได้ตั้งบ่หลายขวด <laughs> หญิงเห็นว่าฉันเป็นคนเว้านัวหัวม่วนแบบนี้พวกเธอฮู้บ่จุดอ่อนของฉันน่ะฉันเป็นคนขี้ไห้ขี้ไห้เด้ระหว่างทางน่ะฉันสิบอกว่าฉันเห็นรถคันหนึ่งอ่ะขี่ตำหมาตายแล้วมันก็สิมีอีกตัวหนึ่งเนาะแล่นเข้ามาดมมาส่วนเอากันแหมฉันเห็นแค่นั้นฉันยังไห้งากๆก้อนแก้วก้อนคำนั่นจนไห้ให้ฉันเนาะนางว่าโอ๊ยจักอีหยังดอกเดี๋ยวก็ไห้เดี๋ยวก็ไห้ <laughs> นิสัยบ่น้ำตาตื้นนี่ฉันก็เป็นมาแต่น้อยแล้วแก้บ่หายจักเที่ยก็จักสิเฮ็ดจังใดเนาะสูก็มันควบคุมบ่ได้แหมแต่ว่าเห็นก้อนแก้วก้อนคำนางนิ่งนางบ่ไห้น่ะบ่แม่นนางบ่คิดเด้แต่ว่าเขาเป็นผู้ชายเนาะสูแล้วอีกอย่างนางก็เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งบ่คือฉันเด้เอะอะกะเบเอะอะกะงากงาก <laughs> ระหว่างไลฟ์สด เอฟ ซี ก็บอกเนาะชลบุรีระยองฝนตกแม่นอีหลีหญิงละเบิ่งระหว่างทางจนน้ำท่วม <laughs>